สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำใบกำกับภาษีขายสดนะครับ ไปที่เมนูครับ จากนั้นเลือกใบกำกับภาษีขีดขายครับ มันจะเป็นขายสดนะครับ เพราะว่าแอปพื้นที่มันไม่พอมันเลยเขียนให้ขาย จากนั้นกดเลือกเพิ่ม เลือกลูกค้า จากนั้นก็เพิ่มสินค้า
อุ้ย แตก
เสร็จแล้วกดติ๊กถูกหมดนะเสร็จเรียบร้อย